กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดำเนินสะดวก มีคณะกรรมการทั้งหมด เก้า คน สมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน เงินสัตว์จะสะสมทั้งหมด เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท โดยจะมีการประชุมทุกๆเดือน ในวันที่ สาม ของทุกเดือนจะเป็นการส่งเงิน ซึ่งผู้จัดเก็บจะแบ่งออกเป็น เจ็ด สายด้วยกัน ออกไปจัดเก็บตามบ้านเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิก มีการปล่อยกู้จำนวน ยี่สิบสี่ ราย เงินกู้จำนวน สามแสนสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มีสวัสดิการให้แก่สมาชิกหลายด้านด้วยกัน เช่น หนึ่ง ทุนการศึกษาเด็กที่เป็นสมาชิกปีละ ห้า คน สอง ดูแลสมาชิกสูงอายุ สาม ช่วยเหลือกิจการสาธารณะ เช่นงานกฐิน หรือช่วยอุบัติภัย เช่นไฟไหม้ น้ำท่วม เป็นต้น สี่ ดูแลผู้ที่มีปัญหาสุขภาพปีละ หนึ่ง คน ห้าร้อย บาทต่อปี ห้า เพื่อนช่วยเพื่อน ห้าพัน บาทต่อศพ เป็นเจ้าภาพในการสวดคืนที่สอง พร้อมนำเงินไปให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หมู่ที่หนึ่งนั้นถือเป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง มีการจัดทำบันทึกเป็นอย่างดี